ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L-Toon Channel นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวมังงะนะครับ ไม่ได้มาแกะกล่องมังงะ แต่จะมาแกะกล่องอัลบั้มนะครับ อัลบั้มรูปนะครับ ที่ผมสั่งซื้อมา มาให้ดูกันนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชื่อ กล่องมาใหญ่มากเลยครับ ผมไม่ ไม่ ไม่มั่นใจว่าขนาดอัลบั้มเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ อืม อืม เราจะมาดูว่าเหตุผลที่ทำไมผมมารีวิวไอตัวอัลบั้มรูปนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้คือ หลายๆค่ายนะครับ ทำการตลาดออกมาครับ เป็นโปรโมชั่นออกมาซื้อสั่งหนังสือนะครับ แถม เอ่อ โปสการ์ดนะครับ อุ้ย ใหญ่มากเลยครับ นี่ผมสั่ง ใช่ไหมเนี่ย ใหญ่เกินไปปะเนี่ย เออ จะใส่ <laughs> จะใส่โปสการ์ดไงวะเนี่ย ใหญ่เกิน เห็นไหม โอ้โห ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่เทียบกับหนังสือการ์ตูนเดี๋ยวผมหนังสือหนังสือการ์ตูนมาเทียบดู นี่ครับ หนังสือการ์ตูน ดูเล็กไปเลยครับ เดี๋ยวเทียบกับแฟ้มนะครับ แฟ้มก็ดูเล็กไปเลยครับ มันจะใส่อะไร ใส่ได้ไหมเนี่ย คือเราก็เช็คแล้วนะว่า เอาไว้ใส่ มันเอาไว้ใส่โปสการ์ด สี่คูณหกนิ้วนะครับ แต่ว่าหน้าหนึ่งเนี่ย หน้าหนึ่งมันใส่ได้ทั้งหมด ห้าแผ่นนะครับ แล้วก็ทั้งเล่มเนี่ยใส่ได้ทั้งหมด แปดร้อยรูปนะครับ ซึ่งเยอะมากครับ ผมกะแบบซื้อมาทีเดียวเลยนะครับ ใช้ทีเดียว ซื้อทีเดียว เอาแบบทั้งชาติไปเลยครับ จะแถมมาอีกกี่ร้อยกี่พันใบนะครับ ผมก็จะใส่ เฮ้ย ไม่ได้ เกินพันใบมันก็เกินเลยนะ คือแถมมาเลย รองรับหมดนะครับ นะฮะ โห ใหญ่มากครับ น้ำหนักดีแล้วก็เป็นหนังเลยนะครับ ข้างนอกนี่เป็นหนัง แล้วก็ด้านข้างนะครับ มีตัวล็อกอย่างนี้นะครับ ตัวล็อกอัลบั้มนะครับ ก็ด้านหน้าปกนะครับ ก็จะมีเขียนว่า Photo Album นะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันครับ มีเขียนคำว่า Photo นะครับ สวยงามครับ ขอบทองเลยทีเดียวนะครับ ได้กลิ่นหนังแบบเตะจมูกมากนะครับ ข้างในก็จะเป็นช่องใส่โปสการ์ดนะครับ ช่องใส่ภาพรูปภาพนะครับ ประมาณนี้ครับ เยอะมากครับ เพราะว่าใส่ได้ประมาณ แปดร้อย หน้าเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ นี่ครับ มาเลยครับ อยากจะแจกเท่าไหร่มาเลยครับ รองรับอีกเพียบครับ <laughs> คือกะใช้แบบทั้งชาติเลยนะครับ เออ ไม่ต้องซื้ออีกนะครับ ซื้อทีเดียวให้คุ้มไปเลยครับ เพราะคิดว่าเดี๋ยวแต่ละค่ายเนี่ยเข็นออกมาแบบเยอะแยะนะครับ เยอะแยะแน่นอนครับ ไม่หยุดไม่หย่อนครับ ช่วงนี้โปสการ์ด โปสการ์ด แล้วก็โปสการ์ดนะครับ คลิปที่แล้วผมทำไปแล้วนะครับ ไอ้เสียค่าส่งกันเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ครบก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามครับ ผมเลือกสีดำมาด้วยนะครับ เพื่อผมชอบสีนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าชั้นหนังสือการ์ตูนเนี่ยผมเป็นสีดำทั้งนั้นนะครับ อืม นี่นะครับ ว้าว Chainsaw Man นะครับ แล้วก็ Spy X Family เดี๋ยวต้องไปไล่หาว่าโปสการ์ดใบอื่นๆมันไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้มันมีช่องว่างหน่อยครับ เวลาเปิดมันอาจจะเลื่อนหน่อยขยับหน่อยนะครับ อืม ตอน search หาก็เขาเขาเขาบอกว่าใช้ สี่คูณหก นิ้วนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากเอามารีวิวนะครับ ไหนๆก็ซื้อมาละ ซื้อมาเผื่อใครที่สนใจนะครับ ตอนแรกจะเป็น ตอนแรกคิดจะซื้อเป็นอะคริลิกตั้งโชว์นะครับ แต่ถ้าซื้อแบบนั้นก็คงจะเต็มห้องไปหมดนะครับ <laughs> เขาแจกกันเยอะมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ